อีกแล้วนะครับในกิจกรรม 23 TOTS Final Season หรือว่ากิจกรรมที่คุณเคยเธอแคนดอ ทำไมดองเสียงดังนะ เพราะว่าดอใหญ่ไง <laughs> ดีมาไอดีพี่ก๊อฟสปอนเซอร์ jameslick คนดีคนเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องสืบนะ ถ้าเห็นคลิป เอ้ยทำไมใส่เสื้อแมนยูเหมือนเดิม คืออัดต่อกันเลย ปรับเลยนี่ มาเงินเรามีอยู่ประมาณ 3,000 3,000 ได้เงินเอ็มมา 135,000 คร่าวๆ 135,000 ครับ ไปกันที่แพ็คนักเตะ มา 3-5 ไปครับ Let's go โบ เฮ้ย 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 เยอรมัน เฮ้ย CM ใครครับ โทนี่โค้ดบวกโอ้โหบวก4บวก5กูก็ไม่ได้ โอ้นี่มีโทมัสบอรินนะ โอตาวิโอ25ลาป๊อก5อ๋อ เบอร์เสื้อใช่ไหมโอ้โห โทนี่โค้ด5มาเฟี้ยวอยู่ โทนี่โค้ดถ้าบวก8นี่ราคากี่แสนโอ้เยอะเยอะเยอะ ไปครับใบนี้มันไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วอ่ะเอาจริงนะเจมเปิดมา 2-3 ไอดีแล้วไม่ได้ไม่มีไฟเลย นี่มันต้องเจออย่างนี้โหกรีด กูนี่กรีดอ้ายใครครับเนี่ย โอ้โหให้กูแค่บวก4ด้วย ไอชิปหอย MK มอมี่เป็ดนี่คือ the best กูบอกเลยบอมพูลูก มาถึงเวลาหนูเฉิดฉายแล้วลูก
อีกแล้วเหรอ
อย่าถ้าใบนี้เกิน 50,000 ล้านนะหนูเอาเลไปเลย เจมให้เลยกดที่เดิมเลยลูก ขยันจูสวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับ ไฟมา โอ้โหอย่าบอกนะ กูถามจริง โอ้โหยังดีเปลี่ยนตัวให้กู โอ้โห 43,000 ครับ พา พอแบบดิส ดิส เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเซติมให้สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป38บวกครับมา เฮ้ยสปอร์ตไลท์ โอ้โหแค่ผู้ บวก6
ต้องหันกล้อง
มา
อ่ะจีกด
ตีนกดเลยลูก
อ่ะจีกด
ตรงนะอยากให้ลูกสาวกดครับ บาทาพิฆาต Let's go อุ้ย World Cup โอ้โห เซรามิก้าสโมโกสโมเก้ แต่อันนี้มัน3 ถึง 8ได้6ก็ถือว่าโอเค มาครับ World Cup World Cup ไฟมา เบลเยียม RW ใครวะ ทอสซา33333แต่มันบักไม่วะแต่3333ครับเรนโดทอสซา อีคือ คำมาค่ะต่อให้ ยาฮูให้แล้วก็ต่อไซวะ เรนโดทอสซา เมื่อบ่ายเปิดได้เจมเปิดได้แต่เจมเปิดได้บวก5ครับ
นี่บวกอะไร
บวก8
โอ้มีคนไอ้ข้าวแล้ว
ภาษาบราซิลเดี๋ยวเจมจะพูดภาษาบราซิลนะเดี๋ยวมันจะออกบราซิล โรนัลโดลุยนาซาริโอเดินมาโรนัลโดลุยนาซาริโอเดินอุ้ยสปอตไลท์ ไฟมา สเปนจะโห GK อย่าบอกนะ โอ้โห ยี่พอรอเป็ดกูเพิ่งเปิดผมได้เมื่อกี้ ใช่ไหม ไอดีเมื่อกี้ป่ะ ไอดีเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มัน 17,000นี่ไหมอันนี้27นี่ว่ะ อ๋อคนละปีอันนี้เปิดได้ TS โอ้
เอาแยะเอาแยะเอาแยะ
โหพอโลเปสครับ
เอาแยะเอา
ได้กลิ่น LN มาดิดแอมบาสเตอร์ ให้แมวเปิดบ้างเหรอตัวไหนดีเอาฟาโลดีกว่ายิ้มมือหน่อยนะลูกนะเอายิ้มมือหน่อยได้ปะยิ้มมือหน่อย
หูแตก
มันไฟอยู่แล้วอ่ะแต่มันปีอะไร เฮ้ยโบคับเหรอ โอ้สปอตไลท์เยอรมัน CAM เฮ้ย BTB ใครครับ มาเลยกาเซ่
อะไรอ่ะ
เอาไปปล่อยครับปล่อยวัด TS กับสปอตไลท์ มันบอกคิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอไอดีผม TS ใช่ไหมเออคุ้นพี่ฟ้าเปิดดีหลานเปิดไม่แย่เจมลิกเปิดต้นเอาเว้ย 80,000 M ครับเกอร์เซเอ้ยฟู BTB มาดีเลย <laughs> มาแล้วลูกใช้หัวกดไง สปอตไลท์ ไฟมา อังกฤษ LM สปอตไลท์มีใครวะ บุกแปดแล้วกัน โอ้โห แอนโทนีโกดอนโอ้ บวก7 8ให้ก็ไม่ได้ถ้าอย่าง8เนี่ยโอ้โหยังขายได้ กิจครอบครัวชัดๆจีน่าถูกใจสิ่งนี้มีรอบเย็นวันนี้มีกิจกรรมเปิดไง มาครับมา พูมา ใบปั๊บ
ตัวเองกดคนเดียวเลย
อุ้ยวัวครับ อ๋อ รวมกันทีไรชิบหายทุกทีผมไม่อยากคู่นี้ มาลูกสาวมานี่ดิ ก่อนลง stream ขออุ้มที มาโชว์กล้องหน่อย มาเร็วมาโชว์กล้องก่อนจริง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  มาสุดท้ายแล้วค่ะ
ระวังเสื้อเปิด
ก่อนลง stream ขออนุญาตโชว์ตัวละลูกสาวซะหน่อย นี่ลูกสาวกับหลานสาวนะฮะ ใบสุดท้ายครับ102 overall 102บวกบวก6ถึง8มา น้องจีพ่อถามแค่นี้ว่า ลั่นไหม ลั่นเลยหรือเปล่า มารวมกันมารวมพลังกันมา เอ้าอาจีกดแล้วเนี่ยลูกสาวกดเองด้วย World Cup อ๋อ น้องจีลูกไปอยู่กับแม่ลูก
ป๊าว่าจีอีกแล้ว
โอ้โห
จีร้องไห้อยู่
จบกันที่ทำมาครับทุกคน โอ้ใบหมื่น ใบหมื่นกูเปิดได้ คิงส์ลีย์โกมองครับ
ร้องไห้แล้ว ไม่ต้องเสียใจลูกไม่ต้องเสียใจแล้วคำนี้
เดี๋ยวเราสรุปกันครับนะ
ไม่ต้องเสียใจ
เงินเอ็มเราเปิดได้ทั้งหมด
ไม่ต้องเสียใจจ้ะ
135,000 นักเตะตึ๊ดตึ๊ดอันเนี้ย400,000รวมๆประมาณ500,000แล้วกันตีไปประมาณ500,000ครับ500,000 500,000 500,000 M เงินและนักเตะรวมกันมาได้ท็อตซาเนี่ยพี่ก๊อฟท็อตซาขายเลยไหมพี่ มัน115แต่ว่า stat มันสูงมากเลยนะเสียว่าน่าขายนะท็อตซา จีน่าโวยวายเลย ราคาสูงมากสวัสดีคนดู50ท่านครับ รวมๆ600,000ไม่เกินนี้ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ600,000ไม่เกินนั้น ลูกเกิดเซได้เกิดเซ แล้วถามพี่ก๊อฟก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจมส์ลิกด้วยนะจ๊ะ